สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2565 วันนี้ผมก็ตื่นขึ้นมาตามปกติเหมือนทุกๆวันครับ เสร็จแล้วก็ไปวิ่งออกกำลังกายกับพ่อ 5 กิโลครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยกลับมาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็ค่อยแต่งตัวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนเพื่อที่จะเตรียมตัวเรียนในวันนี้ วันนี้ก็น่าจะมีเรียนตั้งแต่คาบแรกจนถึงคาบสุดท้ายเลยนะครับ ก็น่าจะเรียนตามปกติเลยนะครับ ส่วน กิจกรรมเพิ่มเติมก็น่าจะมีอยู่นะครับ เป็นการแข่งกีฬาสีนั่นเองครับ ซึ่งปิงปองก็แข่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะเหลือแต่วิ่งนั่นเองครับที่ผมสมัครไว้ครับ ส่วนวิ่งนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะแข่งในวันไหนครับ แล้วก็มีการลงคีตะมวยไทยไว้ด้วยนะครับ เป็นการรำเปิดงานตอนกีฬาสีครับ ก็จะ มีการฝึกซ้อมอยู่นะครับ แต่ว่าการซ้อมนี้ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าครูเขาจะเรียกซ้อมในคาบไหนเวลาไหนนั่นเองครับ ก็ลงไว้แล้วนั่นเองครับ ชาย 5 คนหญิง 5 คนจะประมาณนี้นั่นเองครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มาพูดเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้ครับ ส่วนคลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ